สองอธกะนาครสูตรว่าด้วยธรรมเทศนาที่อัธกะนคร 17. ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งท่านพระอ,อนน์อยู่นเวรุวคามเขตกรุงเวสาลีสมัยนั้นแลข้บดีชาวอัธกะนครชื่อทศมะได้เดินทางไปถึงเมืองปาตาลีบุตร ด้วยกิจที่ต้องทำบางอย่างครั้งนั้นแลทศมัคคบดีชาวอัฐกะนครได้เข้าไปพบภิกษุรูปหนึ่งที่กุกกุกตาคามไหว้แล้วนั่งหน้ที่สมควรได้ถามภิกษุนั้นว่าท่านขอรับบัตนี้ท่านพระอน,นุ์อยู่ที่ไหนข้าพเจ้าต้องการจะพบท่านภิกษุนั้นตอบว่า ขหบ,บดีท่านพระอนอนท์นี้อยู่ที่เวรุวคามเขตกรุงเวสาลีครั้งนั้นทศมคขหบ,บดีชาวอัฐกานครทำกิจที่ควรทำในเมืองปาตลีบุตรเสร็จแล้วได้เข้าไปพบท่านพระอนอนท์ถึงเวรุวคามเขตกรุงเวสาลีไหว้แล้วนั่งนทที่สมควรได้เรียนถามท่านพระอนอนท์ว่า 18ท่านอานอนทำอันเป็นเอกซึ่งเป็นที่หลุดพ้นแห่งจิตที่ยังไม่หลุดพ้นเป็นที่ถึงความสิ้นไปแห่งอสวะททั้งหลายที่ยังไม่สิ้นไปและเป็นที่บรรลุธรรมเป็นแดนกเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วมีอยู่หรือไม่หนอท่านพระอนนท์ตอบว่าขหบดีทำอันเป็นเอกซึ่งเป็นที่หลุดพ้นแห่งจิตที่ยังไม่หลุดพ้นเป็นที่ถึงความสิ้นไปแห่งอัสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นไปและเป็นที่บรรลุธรรมเป็นแดนกเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วมีอยู่ทศมัคคะหะบดีถามว่าท่านอานอนท์ทำอันเป็นเอกซึ่งเป็นที่หลุดพ้นแห่งจิตที่ยังไม่หลุดพ้น เป็นที่ถึงความสิ้นไปแห่งอัสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นไปและเป็นที่บรรลุธ,ธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่บรรลุโดยลำดับของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัดไว้ชอบแล้วเป็นอย่างไร